สวัสดีค่ะหนูผู้ช่วยโจหวานเจี๊ยบ วันนี้มีข่าวว่าวงการฟุตบอลมาฝากนะคะ เป๊ปยืนยันเดอบรอยน์ไม่ลาเรือไปซาอุ กุนซือเรือใบสีฟ้ายืนยันกองกลางคนเก่งจะไม่ลาทีมไปลุยลีกแดนน้ำมันในซัมเมอร์นี้ เป๊ป กวาร์ดิโอล่า ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมายืนยันว่า เควิน เดอบรอยน์ กองกลางคนสำคัญจะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้นในซัมเมอร์นี้ เดอบรอยน์เหลือสัญญากับเรือใบสีฟ้าอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น และมีกระแสข่าวโหมหนักว่ากองกลางทีมชาติเบลเยียมบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับอัลอิติฮัดในซาอุดีอาระเบียแล้ว อย่างไรก็ตาม ฟาบริซิโอ โรมาโน ออกมาแก้ข่าวดังกล่าว โดยยืนยันว่าอัลอิติฮัดไม่ได้มีข้อตกลงใดๆกับเดอบรอยน์และล่าสุด กวาร์ดิโอล่าก็ออกมาพูดบ้างเพื่อยืนกรานถึงอนาคตของแข้งวัย สามสิบสาม ปี ไม่ เควินจะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้น กวาร์ดิโอล่ากล่าวก่อนจะพูดเสริมถึงขุมกำลังของทีมว่า ถ้ามีใครสักคนออกไป เราจะคุยกันเรื่องนี้ แน่นอนว่าจนถึงวันสุดท้ายเรามีโอกาสในการเสริมทีม ผมไม่ปฏิเสธตัวเลือกถึงการมีนักเตะใหม่ แต่ผมคิดว่ามีโอกาส แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะมีทีมชุดเดิม ผมรู้สึกสบายใจ เพราะคุณภาพของขุมกำลังที่เรามีในทีมนั้นยากที่จะถูกแทนที่ และพวกเขาเปี่ยมด้วยคุณภาพ แต่เราจะได้เห็นกัน ผมไม่รู้ว่าในช่วงสุดท้ายจะมีคนย้ายไปมาหรือไม่ เราจะเป็นผู้ตัดสินใจ อย่างไรก็ตาม อัลอิติฮัดให้ความสนใจในตัวเอแดซอน นายทวารของแมนซิตี้จริง และนักเตะเองก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายไปค้าแข้งในตะวันออกกลางด้วย